นายกร่วงนี้ก็ประกูมัน
ฮัลโหล เนี่ยอยู่ข้างใน
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะกำลังเร่งใช้ เครื่องยนต์นะคะ ตัดกิ่งไม้ที่ ล้มทับรถยนต์นะคะ
เหตุการณ์เป็นไงครับ
ก็เมื่อตะกี้ตอนที่ผมขับรถมาใช่ไหมก็ไม้มันเริ่ม ก็จะ ล้มลงมา พอช่วงแรกมันไม่เร็วช่วงหลังมันเร็วแล้วก็พี่ก็เบรกไม่ทันพี่ก็เดินเต็มๆเลย
ไหนครับรถจอดอยู่ไหน รถจอดอยู่นู้น
รถจอดอยู่นั่นฝั่ง
ขณะนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุเพื่อจะ ได้เก็บข้อมูลนะคะ หลักฐานทั้งหมด ขณะนี้นะคะรถบางส่วนก็สามารถเคลื่อนย้ายหรือว่าสัญจรผ่านได้แล้วนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะซีกหนึ่งของเส้นทางนี้ก็คือสามารถสัญจรได้แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่เองนะคะ ก็พยายามที่จะเคลียร์เส้นทางนะคะ ให้รถสามารถสัญจรผ่านไปมาได้ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะผู้ที่อยู่ใน รถนะคะที่เกิดอุบัติเหตุเลยใช่ไหมคะค่ะสอบถามคุณนิดนึงค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
เอกใจจันทบัน
เอกชัยค่ะแล้วตอนที่ขี่รถมานี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะพี่เป็นอย่างไรคะ
ก็ผมมองเห็นเห็นก่อนนะ
ค่ะ
ไม้มันล้มลงมาเลย แล้วก็เบรกเบรก
ค่ะ
ไม่ทันแล้ว มาถึงก็พอดี
คือเราเห็นแล้วว่าไม้มันเอ็นมาแต่ว่าคือเรานี่คือ
เห็นแล้วครับ ครับครับครับ มามองเห็นเลยครับ รู้มา
อืมตอนตอนที่ไม้ล้มลงมานี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ผมก็เบรกผมก็มีสติอยู่ครับ
ค่ะ
แฟน
อ๋อคุณแฟนนั่งมาด้วยใช่ไหมคะและแล้วตอนนี้แฟนเป็นการตกลงพยาบาลแล้ว อ่าแล้วแฟนชื่ออะไรคะคุณพี่
สดใสครับสดใสตะแก้วครับ
ค่ะ
เจ็บเจ็บมากไหม
เจ็บมากไหมคะ
โลกันเนาะ
ก็แผลที่ปากเนี่ย
โลกัน เลยเลย
อืมแล้วก็คือคือตอนนี้ก็อย่างสภาพที่เห็นด้านหลังนะคะที่เขาเองก็คือยังมีสติแต่ว่าคือแฟนที่นั่งข้างๆนี่ก็คือได้รับบาดเจ็บนะคะ
มาตรงกันมันมากกว่านู้นมากกว่านี้ เออ เออข้างหน้า ปัง
ก็เดี๋ยวก็จะต้องติดต่อทางพรบแล้วก็ประกันอีกทีหนึ่งให้เข้ามาช่วยในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลแล้วก็เรื่องของรถนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็นะคะเดี๋ยว
ใช่ครับพอพอผมตอนที่ลมพัดมาผมคิดว่าตอนลมมันพัดใช่ไหม
ในส่วนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะคะแล้วก็ในกรณีนี้ไม่ได้มีเฉพาะคันนี้คันเดียวที่โดนนะคะ
ก็คิดว่าเป็นแค่ลมพัดธรรมดา ไม้ก็โน้มลงมาถนน
มีของ ท่านนายก
แล้วมันก็อยู่มันก็ล้มตึงลงมาเลยผมขับรถ
บำรุง
มา
นะคะ ก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะโดนเหมือนกันอีกคันหนึ่งน่าจะวิ่งกันคนละเลนหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวของคุณพี่ก็
มาถึงพอดีมันล้มพอดีเลยมันก็ล้มใส่รถผมเลย ช่วงหน้าครับช่วงหน้าเลยช่วงที่คนขับตอนแกว่ามันแกเบรก
จะติดต่อฝ่าย พรบแล้วก็ประกันภัยอีกทีหนึ่งนะคะ
ไม้มันเล็กไปนิดหนึ่งมันไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยทำให้รถเสียหาย
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ของในรถแล้วมัน นั่นขึ้นนะน้องว่านะ
ไปไกลครับ
เดี๋ยวน้องโทรหาพี่ชำนาญให้จะเป็นตัวแทนของคุณทำวิริยะประกันภัยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นึงนะคะพี่เดี๋ยวน้อง ค่ะตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมคะน้องอยู่กับท่าน นายกนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะปลายพระยาค่ะสวัสดีค่ะท่านนายกนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ท่านเป็นท่านนายกบำรุงเอ่อไพรัตน์สิงห์บำรุงขออภัยค่ะ
เนี่ย
ท่านเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะท่านเป็นยังไงบ้างคะตอนมา
ครับพอดีพอดีผมขับรถกะว่าจะไปที่หาดถั่วพอผ่านมาก็บังเอิญฝนพายุตกใช่ไหมพายุตกลมก็พัดลมพัด
ค่ะ
ต้นไม้มันก็โน้มมาหาถนนตอนแรกผมคิดว่าเป็นแค่พายุโน้มมาธรรมดา
ค่ะ
พอใกล้จะถึง ต้นไม้ก็ล้มทับใส่รถผมพอดีเลยผมก็โดนไม้ทับก็รถกระเด็นไปนิดหนึ่งผมก็พยายามสาวพวงมาลัยแล้วก็หมุนบนถนนดีที่ผมไม่บาดเจ็บแต่รถก็เสียหายบ้าง ก็ถือว่าเป็นดวงดีเป็นเคราะห์ดีกันที่แต่อีกคันหนึ่งก็โดนเต็มๆครับที่ว่าสวนมากับผมอ่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้สภาพรถเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เสียหายตอนนี้ยังรอประกันอยู่ครับ
รอประกันนะคะโชคดีที่คนไม่เป็นอะไรแล้วก็ปลอดภัยดีไม่ทราบว่ามีของดีอะไรจะแนะนำหรือว่าห้อยพระอะไรอยู่ไหมคะท่านนายกคะ
ครับ ก็ไม่มีอะไรก็มีแต่ เนี่ย ไอ้ไข่
โทษนิดนึงโอ้
วัดเจดีย์
ไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่นครนะคะ
ใช่รุ่นแรก
โอ้รุ่นแรกซะด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ดวงดีนะคะ ปลอดภัย
ครับถือว่าโชคดี
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณท่านนายกค่ะ
ครับผมนะครับ
แต่ว่าค่ะเดี๋ยวให้ท่านนายกเตือนผู้ที่ขับรถโดยสารผ่านไปผ่านมาในช่วงนี้ซึ่งมันมี ฝนตกแล้วก็มีลมแรงค่ะอยากจะพูดอะไรถึงท่านผู้ที่ใช้รถบนท้องถนนบ้างค่ะ
ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ใช้รถบนท้องถนนครับช่วงนี้ ฝนตกพายุ เข้ามาก็ทำให้การมองเห็นการสัญจรไปมาลำบากเล็กอย่างหนึ่ง ตอนนี้ดินก็ชุ่มฉ่ำน้ำ ที่บ้านเราเรียกว่าดินอิ่มตัวอิ่มตัวทำให้ ต้นไม้บริเวณขอบถนนจะโค่นล้มลงมาได้ให้ก็อยากให้ทุกคนขับรถแบบระมัดระวังสักนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ให้ครับ
ค่ะ
ก็ฝากทุกคนก็ช่วยกัน ระวังความปลอดภัยด้วยครับ
ค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะก็จะได้เห็นว่านี่คือรถอีกคันหนึ่งนะคะที่เป็นคันประสบเหตุนะคะในครั้งนี้แล้วก็เนี่ยค่ะสภาพอย่างที่เห็นนะคะว่า ตอนที่ต้นไม้หล่นมานี่คือก็มองเห็นอยู่แล้วนะคะแต่ไม่สามารถที่จะเบรกได้เพราะว่าระยะเนี่ยกระชั้นชิดแล้วนะคะ ก็จะมีกระจกนะคะที่ได้รับความเสียหายนะคะส่วนตัวผู้โดยสารเองนะคะก็ปลอดภัยนะคะมีบาดเจ็บเล็กน้อยแค่นั้นแล้วก็จะมีด้านหน้านะคะด้านหน้าที่เป็น กระจกหน้านะคะก็จะได้เห็นว่ามีรอย ยุบลงไปนะคะเนื่องจาก กิ่งไม้นะคะที่หล่นลงมาพร้อมกันกับรถอีกคันหนึ่งนะคะก็จะได้เห็นว่าสภาพรถตอนนี้เป็นแบบนี้นะคะ ในครั้งนี้ก็โชคดีนะคะท่านผู้ชมคะที่ อุบัติเหตุครั้งนี้นะคะโชคดีที่ผู้ที่เป็นผู้โดยสารเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เป็นที่ผู้หญิงนะคะก็ได้รับบาดเจ็บแต่ตอนนี้คือกำลังส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปลายพระยาแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะได้ติดตามผลต่อไปว่าเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องอยู่กับผู้ที่เป็นผู้ได้รับอุบัติเหตุนะคะแล้วก็ตอนนี้เข้ามาที่โรงพยาบาลปลายพระยาจังหวัดกระบี่แล้วนะคะแล้วก็ทางคุณหมอเองได้ทำแผลเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีอาการอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะคือก็ตอนนี้คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไปพักผ่อนที่บ้านนะคะแล้วก็เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปวดแผลอะค่ะ <chuckles>
ค่ะตกใจไหมคะคุณพี่
ตกใจมาก มันล้มมาตอนเราไปพอดีแบบมันล้มมาทับเลยอะค่ะ
ค่ะคือแบบไม่ทันตั้งตัวเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ <chuckles>
แต่ว่าของของแฟนก็คือไม่มีอาการบาดเจ็บเยอะนะคะนิดๆหน่อยๆก็จะเป็นของคุณพี่ที่อาการค่อนข้างที่จะหนักนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังโชคดีที่ ไม่บาดเจ็บสาหัสนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือ ค่ะขอบคุณมากค่ะคือนี่คืออยากให้ท่านผู้ชมนะคะได้ระวังคุณพี่เองก็ระวังกันแล้วนะคะแต่ว่ากรณีนี้ก็คือลมแรงนะคะแล้วก็มีสภาพอากาศที่เป็นช่วงฝนตกพอดีนะคะก็อยากให้ระมัดระวังในการใช้ท้องถนนนิดนึงค่ะ